สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับนะครับ เจ้า Travo นะครับ 4Tech นะครับ ที่ตกแต่งในเกรดรุ่นของเกียร์ manual นะครับผมรุ่นนี้นะครับจะประกอบไปด้วยเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 เกียร์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 774,000 บาทนะครับ ส่วนสีขาวลดลงไปอีก 7,000 บาทนะครับสำหรับในเกรดรุ่นของเกียร์ manual นะครับผมนะสำหรับคันนี้จะมีสีให้เลือกนะครับ ก็มีสีเทาดำนะครับที่ตัวโชว์อยู่สีขาวนะครับที่ลดลงไปนะครับผมนะแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับหลักๆจะมีสีประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนคันนี้มีการปรับอัปเกรดอะไรบ้างนะครับ ที่จะรอตกแต่งให้กับลูกค้าของเราโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อครับ นี่เลยครับ รับประกันได้เลยว่าตกแต่งจบครบที่เดียวนะครับสำหรับที่นี่โดยเฉพาะนะครับผมนะซื้อ Travo หนึ่งได้อะไรบ้างที่น่าสนใจนะตอนนี้นะครับ Travo รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นในเกรดของ 2,800 ซีซีนะครับนะก็แรงบิดไม่ต้องพูดถึงครับโหดมากนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับบรรทุกดีมาก แล้วอีกอย่างช่วงล่างรุ่นนี้เปลี่ยนใหม่ ขับขี่นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับ ทั้งที่สามารถโครงการบรรทุกได้หนักอยู่เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าคันนี้ได้อัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับสำหรับส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ด้านหน้าครับ อันนี้มาจากโรงงานที่เป็นยกสูงอยู่แล้วนะครับ นี่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ 1 จุดนะครับ 2 จุดตรงนี้นะครับ สามารถอัปเกรดใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับ แต่ยังไม่จบคันนี้เดี๋ยวรอใส่ไฟตัดหมอกก่อนนะครับผมนะ ไฟหน้ามีความสวยงามอยู่แล้วนะครับ แต่ของเราสามารถที่จะแปลงให้เป็นตัวโอเวอร์แลนด์ได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวคันนี้จะมีการตกแต่งที่เต็มกว่านี้นะครับ แต่วันนี้เอาแบบงบราคาประหยัดให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ราคาประหยัดสามารถแต่งแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ ไม่ต้องไปยกช่วงล่างให้เหนื่อยไปเลยครับนะด้านข้างนะครับ ยังคงเป็น standard แต่เราใส่ล้อที่เป็น oversize นะครับ ยางที่เป็น oversize เลี้ยวไม่มีการติดเห็นไหมเราดูนี่เลี้ยวครับไม่มีการติด แต่ยางจะ oversize กว่าสมัยก่อนที่เราใส่ขอบเท่านี้แล้วใส่ยางเล็ก มันจะดูไม่ balance เพราะว่าโป่งล้อรุ่นนี้มีความใหญ่ขึ้นนะครับ กว้างขึ้น แล้วก็ช่วงวงเลี้ยวกว้างขึ้นด้วยนะครับเหมาะกับการใส่ล้อได้เลยนะครับ ปกติต้องเอามาแปลงช่วงล่างแล้วก็ยกทุบซุ้ม แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผมนะ ส่วนที่เราอัปเกรดให้กับลูกค้าอีกนะครับ นี่กันศาสตร์ กันสาดสวยงามครับกันสาดของศูนย์นี่ดูลายดิน่ารักมากสวยเลยนะครับออกพรีเมียมออกพรีเมียม มือจับ นะครับเบ้ารองมือจับเป็น Kevlar นี่ไฮไลท์สำคัญบันไดข้างครับนี่ หลายคนอยากได้ครับเป็นบันไดข้างของ GR Sport จัดให้ ล้อหลังนะครับ แหนบรุ่นนี้มีการปรับให้มันนิ่มขึ้น กว้างขึ้นแล้วก็ บรรทุกได้ดีขึ้นนะครับ ขับจะเหมือนกับว่าดีกว่าเดิมเยอะครับแล้วก็ล้อเนี่ยจะเป็นที่เราใส่เนี่ยจะเป็นล้อ oversize นะครับเป็นยางที่เป็น oversize กว่าปกติหน้ายางความกว้างจะแคบลงแต่นี้คือใส่ของดีเซนติที่เป็น oversize ให้กับลูกค้าเลยนะครับค่อนข้างมั่นใจว่าดีแน่นอนครับแต่งรถที่นี่นะครับ คอกนะครับเป็นคอกยอดฮิตของเราใส่ liner แล้วนะครับ เราใส่ liner ให้กับลูกค้าแล้วเรายังใส่คอกที่เป็นคอกที่ เป็นของ Outlander นะครับ มันดียังไงล่ะ Outlander ก็ มันแข็งแรงครับนะมันแข็งแรงมีความสวยงามเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยครับรุ่นนี้ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ นะทำให้มันลงตัวกับรุ่นนี้มากๆเลยครับมีความดุดันมากขึ้นนะครับ โอเคเรามาดูด้านหลังกันครับมีอะไรบ้าง ด้านหลังของเรานะครับตัวนี้เราไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเราจะมีนี่มาให้ครับกันเวลาเราบรรทุกหนักๆเนี่ยกันกระบะแบะได้นะครับตรงนี้จะกันพวกคอกที่แบะออกนะครับรุ่นนี้จะมีกล้อง มองหลังมาให้อยู่แล้วนะครับพร้อมด้วยนี่ครับเซ็นเซอร์ถอย4จุดเวลาบรรทุกของมองไม่เห็นด้านหลังไม่ต้องไปติดกล้องเพิ่มครับจัดไปเลยครับตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยนะครับเพราะว่าบางทีเราบรรทุกของเนี่ยเรามองไม่เห็นด้านหลังเป็นการขับขี่ที่ลำบากมากนะครับแต่พอเราจัดการแล้ว แจ๋วนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่มีความกว้างครับเราใส่กระบะ liner กับลูกค้าด้วยนะครับ ไฟท้ายอะไรแบบใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดรุ่นนี้ 4x4 4Tech เราสั่งรถมาเยอะมากครับใครสนใจที่จะมาแปลงมาแต่งกับเราจัดให้เลยครับนะคันนี้ยังอัปเกรดไม่เสร็จนะครับเอาแค่แบบ งบประหยัดประหยัดเราจัดให้ลูกค้าได้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับรุ่นนี้ซื้อแล้วจะได้อะไรครับผมตามชมครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีหน้าจอมาให้เลยนี่ หน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมด้วยสามารถดูกล้องมองหลังได้นะครับพวงมาลัยที่เป็น multifunction ต่างๆนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เกียร์นะครับโฟ ปรับแค่มือคลิก นะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับเบาะสามารถนั่งได้นะครับ2คนนะครับตรงนี้นั่งได้2คนเลย ด้านหน้าต่างๆนะครับนี่เก๊ะมีมาให้นะครับที่วางแก้วเยอะมากโอ้คอนโซลมีความสวยงามมากครับเส้นสายสวยงามเบาะเป็นเบาะหนังให้แล้วนี่ เนียนครับกระจกมองข้างทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างเนี่ยดีมากครับเพราะว่าให้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยอัปเกรดแค่สิ่งที่ผมอธิบายไปเท่านั้นเองนะครับ USB นะครับเป็น Type C เรียบร้อยพร้อมปุ่มปรับแอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นไอ้นี่เลยครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ มีความคงทนสูงมาก นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับพร้อมอัปเกรด ล้อ คอก แล้วก็บันไดข้างที่เป็นแบบนี้นะครับสนใจติดต่อมาที่ 084-765-1463 ได้เลยนะครับเบอร์เอกเบอร์เดียวครับจัดให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับซื้อได้ทั่วประเทศครับผมบอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้เหมาะสำหรับ เข้าไร่นะครับใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมาะสำหรับ คนที่อยากจะ ต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะครับโดยอยากมีรถเพื่อเอาไปขนส่งอะไรเงี้ยรุ่นนี้ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับทั้งแรงบิดแรงม้าแล้วก็ราคานะครับนะโอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ